คาบที่แล้วเราดูพฤติกรรมแล้ว แล้วพอจบที่พฤติกรรมเรียนรู้ เราก็จะพบว่าการเกิดพฤติกรรมต่างๆ บางครั้งมันต้องมีสัตว์มากกว่า2ตัว มากกว่า1ตัว แล้วเขาก็จะมีภาษาของเขา ซึ่งก็จะเป็นการสื่อสารเปิดไปหน้าการสื่อสารอยู่ที่หน้า การสื่อสารของบทพฤติกรรมจะอยู่ที่หน้า 215 นักเรียน หน้า 215 การสื่อสารเป็นพฤติกรรมทางสังคม ถ้ามีคำว่าสังคมแปลว่า มีสมาชิกมากกว่า 1 หรือว่าเท่ากับ 1
มากกว่าหนึ่ง
อย่างน้อยๆก็2ไอพิมพ์มาเร็วๆนะคะ เราเรียกว่า communication การสื่อสารถ้าที่มนุษย์แยกประเภท ที่เด่นๆก็คือ sound หรือวิดีโอ เกเจ๊เกเจ๊เป็นการสื่อสารด้วยเสียง ส่วนการสื่อสารที่อาจจะร่วมกับการพูดด้วยเช่น โอเคไหมบางคนพูดก็พูดแต่มีท่าด้วย บ๊ายบาย ก็คือการสื่อสารด้วยท่าทาง ส่วนการสื่อสารแบบฟีโรโมน เราจะเรียกการสื่อสารด้วย chemical สารเคมี และสุดท้ายการสื่อสารแบบสัมผัส การกอด การสลาม การ shake hand 4 แบบที่การสื่อสารมาดูแบบแรกด้วยเสียง ก็จะมีตัวอย่างหน้า 216 ในหนังสือลูกเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
การสื่อสารด้วยเสียงค่ะ
อานออายำ
จะเป็นการเปล่งเสียงของสัตว์นะคะเพื่อตอบสนองต่อสิ่งเร้าหรือเพื่อสื่อความหมายค่ะ
เพลงใน TikTok ที่ดังอยู่ตอนนี้นักเรียน อานออายำ
ลักษณะและระดับเสียงที่แตกต่างกันนะคะก็จะบ่งบอกถึงความหมายที่แตกต่างกันค่ะซึ่งจะพบได้ในแมลงและสัตว์ชั้นสูงค่ะเสียงที่สัตว์เปล่งออกมานะคะก็จะมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันดังนี้ค่ะ
อายำ
1. เสียงเรียกคู่เพื่อผสมพันธุ์นะคะตัวอย่างก็อย่างเช่นเสียงร้องของกบคางคกและนกพิราบหรือจะเป็นเสียงขยับปีกของยุงเพศเมียค่ะ
เหมือนยุงที่กินเลือดเราเป็นยุงเพศเมียนะ เพศผู้เขาจะไม่กินเลือดเขาจะกินน้ำเลี้ยงตามต้นไม้ เวลายุงเพศเมียจะเอาปีกยอใกล้กันแล้วก็ได้ยินเสียง เดี๋ยวจะ ชอบกินเลือด ส่วนเวลากบร้องตอนฝนตกไม่ได้เรียกฝนแต่ร้องเรียกตัวผู้มาผสมพันธุ์ในช่วงอากาศเป็นใจคือหนาวหนาวฝนตก บ้างก็เสียงเพื่อเตือนภัยห้องห้องห้องสุนัขที่เลี้ยงในรั้วเป็ดและนก เวลาไล่คนจะไปจับมัน
2ก็คือเสียงร้องเพื่อเตือนภัยนะคะ ตัวอย่างเช่นเสียงเห่าของสุนัข เสียงร้องของเป็ดและนกค่ะ 3. เสียงร้องเพื่อการรวมกลุ่มนะคะ ตัวอย่างเช่น เสียงร้องของนก ไก่ แกะ และสิงโตทะเลค่ะ 4. นะคะ เสียงร้องเพื่อแสดงความโกรธค่ะ ตัวอย่างเช่น เสียงคำรามของสิงโต หรือจะเป็นเสียงร้องของแมวและช้างค่ะ และ 5. เสียงร้องเพื่อหาตำแหน่งและกำหนดทิศทางค่ะ ตัวอย่างเช่น เสียงร้องของโลมาและค้างคาวค่ะ การสื่อสารระหว่างสัตว์รูปแบบต่อไปนะคะ นั่นก็คือการสื่อสารด้วยท่าทางค่ะ เป็นการสื่อสารโดยการแสดงท่าทางต่างๆนะคะ
ท่าทางจะอยู่ในหน้า 217 ท่าทางก็จะมีท่าทางเพื่อบอกต่างๆ ท่าทางเพื่อผสมพันธุ์ก็มี
ซึ่งเป็นวิธีสื่อสารที่ใช้กันอย่างกว้างขวางตั้งแต่แมลงจนถึงมนุษย์เลยล่ะค่ะ ซึ่งจะพบทั้งในสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังและสัตว์มีกระดูกสันหลังค่ะ โดยท่าทางที่แสดงออกมานะคะ จะมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันค่ะ อย่างเช่นการแสดงท่าทางเพื่อป้องกันตัวนะคะ กรณีของสุนัขแยกเขี้ยวหรือจะเป็นปลากัดแผ่ครีบและหางค่ะ
อันนี้ท่าทางอะไรนะป้องกันตัว
หรืออาจจะเป็นการแสดงท่าทางเมื่อมีอาการกลัวนะคะอย่าง
เหมือนหมา เหมือนหมา
ถ้าสุนัขหางตกแมวหาง
เหมือนปอมะเลยอะ
แสดงว่ากลัว
เช่นสุนัขหางตกค่ะ
ภาพแรกอะภาพสุดท้ายเหมือนปอมะเลย
หรืออาจจะเป็นการแสดงท่าทางเพื่อผสมพันธุ์นะคะ ตัวอย่างก็คือ
อันนี้ปอราคาปอราคาสวย
การรำแพนหางของนกยูงตัวผู้ค่ะ และการขดม้วนตัวของงูตัวผู้รอบงูตัว
อันนี้ดี
งูก็จะกระดัก นกยูงที่แผ่หางคือนกยูงตัวผู้หรือตัวเมีย
เรามี
เราเรียกว่าตัวผู้มารำแผนหางโชว์ body ให้ตัวเมียเห็นว่า
สบายดีไหม
ผมนี่สวยมากๆเลย มาผสมพันธุ์กับผม เรียกว่าโชว์ท่าทาง
Dekat. ไม่ถึง
เมียนั่นเองค่ะ
เพราะเรา
หรือจะเป็นการแสดงท่าทางเพื่อหาอาหารนะคะ ตัวอย่างก็อย่างเช่นการเต้นรำของผึ้งค่ะ
อันนี้ชอบออก A level นะ ผึ้งบินเป็นรูปวงกลม
ถ้าผึ้งเต้นรำแบบวงกลมนะคะแสดงว่ามีแหล่งอาหารอยู่ใกล้ๆค่ะหรือผึ้งเต้นรำแบบส่ายท้อง
กับผึ้งบินเป็นเลข 8 หมายความว่าอะไร เวลาผึ้งจะสื่อสารกับเพื่อนผึ้ง เดี๋ยวอยากจะให้เขาเข้าใจ เหมือนถ้าโยบินวงกลมหมายถึงแหล่งอาหารสวนดอกไม้นั้นอยู่ใกล้ แต่ถ้าบินสายท้องเป็นเลข8หรือ2วง จะหมายถึงแหล่งอาหารนั้นอยู่ไกล ถ้าเด็กๆมาสอบถาม
ไปทำมาแล้วเนี่ย วันนี้ทำมานั้นจะดูกล้วยครับครับ
แล้วก็เอาชักเยอะกี่ชาเยอะกี่ดูหนูล่ะ
อ๋อ
แล้วก็อยากเละมาดีสายท้องให้สมาชิกรู้ เหมือนเธอไปที่ไหน อันนี้เอกลักษณ์เฉพาะเพราะอาหารเป็นเรื่องใหญ่ของสัตว์
ไกลอ่ะ
เรื่องใหญ่จะต้องแบบมีท่าเฉพาะ
ไกลไกล
เรื่องอื่นก็อาจจะสื่อสารแบบ
นะคะ แสดงว่าแหล่งอาหารนั้นอยู่ไกลค่ะ การสื่อสารของสัตว์รูปแบบต่อไปนะคะ นั่นก็คือการสื่อสารด้วยเคมีค่ะ จะเป็นการสื่อสารด้วยฟีโรโมนนะคะ ซึ่งฟีโรโมนเป็นสารเคมีที่สัตว์ผลิตขึ้น ซึ่งไม่มีผลต่อตัวสัตว์เองนะคะ แต่จะมีผลต่อสรีรวิทยาและพฤติกรรมของสัตว์ตัวอื่นที่เป็นสปีชีส์เดียวกันค่ะ
วันไหน วันไหน
ฟีโรโมน
ข้อสอบเก็บคะแนน
นี่อันนี้
ฟีโรโมน
ไม่เห็น
เป็นสารเคมีที่หลั่งจากต่อมมีท่อหรือไร้ท่อ
มีท่อ มีท่อ
ใช่ต่อมมีท่อของสัตว์จะมีผลกับต่างสปีชีส์ไหม
ไม่
จะสื่อสารรู้เรื่องในสปีชีส์
เดียวกัน
แล้วจะมีผลต่อตัวเองไหม
ไม่
เหมือนกับกวางเพศเมียปล่อยกลิ่นสัตว์อยากผสมพันธุ์มันก็จะไม่หลงรักตัวเอง แต่มันจะทำให้เพศผู้เข้าใจว่าถึงวัยผสมพันธุ์แล้ว
นะคะก็จะมีอยู่หลายประเภทค่ะ อันที่หนึ่งนะคะนั่นก็คือฟีโรโมนเพศนะคะ จะช่วยดึงดูดเพศตรงข้ามนะคะ พบในแมลงหลายชนิดค่ะ ตัวอย่างเช่นผีเสื้อไหมเพศเมียนะคะ จะปล่อยบอยบาโกค่ะ มาดึงดูดผีเสื้อเพศผู้เพื่อให้มาผสมพันธุ์ค่ะ ฟีโรโมนตัวที่สองนะคะ นั่นก็คือฟีโรโมนปลุกระดมค่ะ จะเป็นการปลุกระดมสัตว์ให้มารวมกลุ่มเพื่อกินอาหารผสมพันธุ์หรือวางไข่นะคะ ตัวอย่างเช่นด้วงเปลือกไม้ค่ะ จะปล่อยฟีโรโมนเพื่อรวมกลุ่มกันนะคะ แล้วก็กินต้นไม้ที่เป็นอาหารค่ะตัวที่ 3นะคะ
ที่เราจะเห็นได้ชัดก็คือ
นั่นก็คือ
มดทำไมมดเดินเป็นระเบียบ เพราะว่าที่ก้นมดจะมีต่อมปล่อยฟีโรโมน แล้วก็มดตัวถัดไปที่อยู่ข้างหลังก็จะเอาหนวดเนี่ยมาสัมผัสว่ามีกลิ่นนี้นะ
หัวหมาป่ะฮะ
เราต้องเดินตามก็จะเดินตามไป
โอ้มา
เหมือนมาก
เรื่อยๆ อันนี้ฟีโรโมนจะมีวิธีการรับฟีโรโมนอยู่3วิธี
220
ให้นักเรียนขีดเส้นนะคะ อยู่ในหน้า 219
19
หน้า 219 ย่อหน้าแรก การรับฟีโรโมน มีเลข 3 วิธี วิธีอะไรบ้าง ดมกลิ่นเหมือนฉี่สุนัขปุ๊บเราดมกลิ่นฉี่แมวสีส้ม ในน้ำฉี่มีฟีโรโมนบอกอาณาเขต จับจองพื้นที่ ฟีโรโมนถ้าไม่ดมใช้วิธีไหนได้ กิน กิน แล้วก็เหมือนผึ้งมักจะใช้วิธีกิน ให้ผึ้งเพศผู้เนี่ยเป็นหมัน แล้วก็กลายเป็นผึ้งงานที่ทำงานอย่างเดียว แล้วก็วิธีการสัมผัส
จดตามไว้นะคะสูตรอร่อย
ดม กิน แล้วก็สัมผัสนะคะ ถ้ามีข้อสอบตอบนี้ได้นะคะ
ค่ะ
ฟีโรโมนตามรอยค่ะ จะเป็นฟีโรโมนที่ตามรอยไปแหล่งอาหารหรือแสดงอาณาเขตค่ะ ตัวอย่างเช่นมดนะคะจะปล่อยสารจากต่อมลูเฟอร์ค่ะ เพื่อตามรอยไปยังแหล่งอาหารค่ะ หรือจะเป็นกรณีของสุนัขนะคะที่ปล่อยฟีโรโมนออกมาพร้อมปัสสาวะเพื่อใช้แสดงอาณาเขตค่ะ อันต่อมานะคะนั่นก็คือฟีโรโมนเตือนภัยค่ะ จะปล่อยออกมานะคะเมื่อมีอันตรายหรือเผชิญกับศัตรูค่ะ ตัวอย่างนะคะสกังค์ค่ะจะปล่อยแอลโลโมนค่ะที่มีกลิ่นเหม็นจากต่อมบริเวณทวารหนักเพื่อเป็นการป้องกันตัวนะคะ หรือจะเป็นกรณีของผึ้งค่ะ โดยผึ้งจะปล่อยสารไอโซเอมิลเอซิเตตนะคะ เพื่อเตือนภัยให้ผึ้งตัวอื่นรับรู้และมารวมกลุ่มต่อสู้กับศัตรูค่ะ และสุดท้ายนะคะคือฟีโรโมนนางพญาค่ะ ซึ่งฟีโรโมนชนิดนี้นะคะจะปล่อยออกมาจากนางพญาค่ะ เพื่อกระตุ้นการผสมพันธุ์หรือควบคุมตัวอื่นค่ะ จะพบได้ในแมลงสังคมทั้งหลายค่ะ ตัวอย่างนะคะผึ้งนางพญาค่ะ จะปล่อยคีโตเดเซโนคิกนะคะทำให้ผึ้งงานเนี่ยเป็นหมัน เป็นฮอร์โมนเพศนะคะ ให้ผึ้งตัวผู้มาผสมพันธุ์และควบคุมผึ้งงานไม่ให้ผลิตผึ้งนางพญาตัวใหม่ค่ะ และการสื่อสารระหว่างสัตว์รูปแบบสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือการสื่อสารด้วยการสัมผัสค่ะ การสื่อสารด้วยการสัมผัสนะคะ จะเป็นการใช้อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งค่ะ สัมผัสกับสัตว์ชนิดเดียวกันเพื่อกระตุ้นให้เกิดพฤติกรรมค่ะ
การสัมผัสจะอยู่หน้า
ในสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ จะเกี่ยวข้องกับการรับรู้สารเคมีของอวัยวะรับสัมผัสค่ะ
สวัสดีค่ะ
เช่นแมลงสาบนะคะ จะใช้หนวดตรวจสอบสภาพแวดล้อมค่ะ
มาเดี๋ยวถ่ายให้
หรือในส่วนของสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะ จะเป็นการถ่ายทอดความรู้สึกและมีส่วนสำคัญต่อการพัฒนาการของลูกค่ะตัวอย่างนะคะ
อยู่กับคนสวยแล้วนะคะ
แม่ลิงค่ะ กอดลูกลิงเพื่อแสดงความรักและความอบอุ่นค่ะ หรือจะเป็นกรณีของลูกนกนางนวลค่ะ จะจิกจะงอยปากแม่นกนะคะ เพื่อขออาหารค่ะ
มีการทดลองการสัมผัสเนี่ย เป็นข้อมูลที่นักจิตวิทยาใช้ในการสร้างความแข็งแรงทางร่างกายและจิตใจให้เด็กเติบโตเขาเป็นคนที่มีสปิริตดีเนี่ยมีการทดลองในลิงสองตัวเลี้ยงด้วยแม่ตัวปลอมสองแบบ หน้า218แม่ตัวปลอมแบบแรกหุ้มด้วยผ้าขนหนูนุ่มๆแม่ตัวปลอมตัวที่สองเป็นเหล็กแข็งทื่อหลังจากนั้นให้ลูกลิงอยู่กับสิ่งนี้ประมาณเดือนหนึ่ง ก็เอาลิงทั้งสองไปเข้าสังคมพบว่าลิงที่ถูกเลี้ยงด้วยแม่ผ้าขนหนูเนี่ยจะมีอารมณ์ที่ไม่ใจร้อนแก้ปัญหาได้ แต่ลิงที่ถูกเลี้ยงด้วยแม่แข็งทื่อ จะมีอารมณ์ฉุนเฉียว และมักจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไม่ได้ นี่จะบอกว่าถ้าเราได้เกิดเป็นพ่อเป็นแม่ ถึงแม้ว่าอดีตของเราอาจจะไม่สวยงาม แต่เราสามารถเริ่มต้นความสวยงามที่ตัวเราได้นะคะ
สวยงามเลยนะ ปากเลย
ส่วนการ
แต่งหน้า
สัมผัสอีกแบบ
แต่งหน้ามีลูกให้นะ
อันนี้ตัวอย่างเคมีนะ
ลูกแบบเกาหลีอะ
ผีเสื้อไหม
แบบน่ารัก
ได้รับกลิ่นของผีเสื้อไหม
อยากได้ลูกสาวอะ
ก็เรียกให้มาผสม
อยากได้ลูกสาว
นักเกษตรเขาใช้
ไม่อยากได้ลูกสาว ไม่ ตอนแรกอะอยากได้ลูกชาย เพราะฉันที่อยากได้ลูกสาว อยากให้พี่ดูแลน้อง
เพราะว่าผีเสื้อเนี่ยถ้าอยู่ในไร่ผลไม้ เช่นลองกอง ทุเรียนเนี่ย
ผู้แบบ
เราจะไปเจาะผลไม้
ผู้หญิงเยอะแบบ
แล้วเวลา
รับอารมณ์กดดันเยอะๆ มันไม่ได้ไง
ฟีโรโมนมาใช้
ผู้ชาย
แต่ว่ารู้ว่าเพศผู้พอได้ฟีโรโมนเนี่ยจะแห่มา
หาเมียให้ได้ก่อน อยากได้สายฝอ
ก็เอาฟีโรโมนอะมาเทในผ้า กลางคืนมันก็มา ก็อาจจะถ้ารุนแรงก็ฉีดยา
อยากได้ต่างชาติอะ
ไม่ก็
ไปเลย
ทำลาย
เจอนะ
ซาอุดิอาระเบีย
ก็อาจจะไม่โอเค ถ้าชาวสวนชาวไร่ก็โอเคนะคะ จบเนื้อหา ทั้งนี้ทั้งนั้นสัปดาห์หน้าก็จะมีกิจกรรมอีก 5 คะแนน
Ramah hari ni.
สำหรับวันนี้
Ni hari ni, hari ni.
วันนี้
Lek king.
ทวนต่อเลยเมื่อกี้ บทที่การสืบพันธุ์หน้า 143 อ่ะ
การสืบพันธุ์หน้า 143
มา